สวัสดีค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะวันนี้ผู้คนมาต่อแถว
โอเคโอเค
ช่วยเหลือภัยน้ำท่วม
มามามา
ที่เชียงรายค่ะแต่ว่า
สำหรับใครนะครับผมที่อยากได้แบบ Baby Soft Tint Oil Limited เขียวนะ
ต่อแถวซื้อเครื่องสำอาง ที่ตลาดเซฟวันนะคะ คนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
สามารถ
ไปชมพร้อมๆกันนะคะ
ยกมือตรงนี้ได้เลยที่วันนี้
นี่ค่ะ
นะครับผม run ตามคิวเดินมาเรื่อยๆนะ
ผู้คนต่อแถวซื้อเครื่องสำอางช่วย
ไม่มีการลัดคิวนะทุกคน
น้ำท่วมค่ะนี่ค่ะ
นะครับจะไม่มีการลัดคิวนะทุกคน
คนเยอะมากเลยนะคะ
เนาะ
เบบี้สตินค่ะ
ซื้อเครื่องสำอางช่วยภัยน้ำท่วมนะคะ
สู้ๆลูกเหนื่อยไหม
เบบี้สตินยกมือให้พี่นุกเลยครับ
มาแต่กี่เอ้ย ใช้อะไรเนี่ยเฮ้ยคุณได้นี่ด้วยเหรอสุดยอด นะ พี่ซุงหล่อไหม พี่กับพี่ซุงใครหล่อกัน
นี่ค่ะต่อแถวช่วยภัยน้ำท่วมกัน
แน่นอนอยู่แล้ว
ซุง
นะคะ
เฮ้ย
เออ
คนจะเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
เอาน้องออก หลอกเล่นหลอกเล่น
ลองเล่นลองเล่น
เออมีใครจะเป็นลมไหมเอ่ยเอาน้ำไหมคะ
เออใครจะเป็นลมขอพวกเราบอกพวกเราได้นะครับ
ใครที่รู้สึกตัวเย็นๆนะน่าจะ
ช่วยหน่อยยกมือ
นะยกมือได้เลยทุกคนนะครับผม
ถูกต้องถูกต้องนะครับ
มา โอเค ต่อ คุณสามเรามารีวิวน้ำหอมเบอร์05หน่อยไหม โอเค Baby Soft Tint Oil จะซื้อได้สูงสุด2แท่งนะครับผมแล้วก็จะมีสติกเกอร์แถมไปด้วยนะครับผมเนาะ ส่วนถ้าเป็นสินค้า Black Collection
โอเคนะฮะ
โอเค
ตรงกลางนั้นร้อนกันไหมฮะ ตรงกลางๆร้อนกันไหมครับ
ไหวกันอยู่ใช่ไหมทุกคนใครที่แบบเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยล้าๆรู้สึกแบบเหมือนจะเป็นลม
ต่อแถวช่วยภัยน้ำท่วมกันนะคะเยอะแยะมากมายเลย
ยกมือได้เลยนะครับผมยกมือได้เลย
ซื้อเครื่องสำอางรายได้ช่วย ภัยน้ำท่วมจังหวัดเชียงรายค่ะ
ย้ำกันอีกรอบนะตอนนี้จะแบ่งเป็น2แถวนะคะแถวที่เป็นตู้กดสามารถกด
เข้ามา
ที่ตลาดเซฟวันคนเยอะแยะมากมาย
ได้ ที่โต๊ะนะครับ
ต่อแถวซื้อเครื่องสำอางช่วยภัยน้ำท่วมค่ะ
ร้อนไหมลูก นิดนึงนะ
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไป
วันนี้นะ น้ำหอมไปดมหน่อยไหม
เดินดูของกินกันนะคะ
ร้อนนิดนึงนะ สะดวกสุดนะครับสะดวกสุดเนาะ เดี๋ยวน้องๆรอสักครู่นะ โอเคโอเคนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาในงานนะครับผมอยากที่จะซื้อสินค้าเนาะสามารถต่อท้ายแถวได้เลยนะครับผมเนาะเราจะมีการรับบัตรคิวนะครับ
มีใครกันอยากลองดมน้ำหอมไหมครับ อยากลองดมไหม จะลองไหมครับมีใครอยากลองดมน้ำหอมอันนี้บ้าง ลองไหมครับลองไหม ลองดมนะ
โอเค
โอเค เบอร์05ครับ ใครลองไหม อะไรนะครับ
ทำเสียงใครนะลูกทำเสียงใครนะ ทำเสียงยังไงนะพี่เบบี้ ไอเสียขนลุกเลยไหมเนี่ย โอเคไหมลูก
ก็จะเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
โอเคนะใจเย็นๆนะลูกใจเย็นๆนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอสักครู่นะ ต่อคิวต่อคิวนะ
คนก็จะเยอะแยะมากมาย
เอ้า ไม่ต้องถ่ายหรอกเมื่อกี้เรียกไปถ่ายแล้วก็ไม่ถ่ายก็ตอบไม่ตอบ
เอาไปตั้งไหน โอเค
ของขายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ลองก่อนหาก่อน
ลายไหม
สปาเกตตี้ไหมคะสั่งได้นะคะคาโบซอนหมูมีค่ะ แบบเผ็ดแบบไม่เผ็ดมีนะคะ
สวัสดีค่ะ
มีไหมคะมาละ5 บาทไว้ก่อนนะคะ
ไปหาอะไรกินเลย มีใครเป็น
เป็น70จ้า
มันไม่ใส่ติ่งไม่เยอะมีใครติ่ง
แวะเติมน้ำก่อนจ้าโค้กแช่เย็นน้ำเปล่าแช่เย็นก็มีนะจ๊ะ
สั่งได้ค่ะคุณดงมันดงไหมคะ ไก่ไหมคะแวะก่อนนะคะไก่กรอบไก่ไม่แซ่บค่ะ
ซูชิอยู่
รอบนั้นเยอะมากๆนะครับ
เยอะมาก เยอะมากไม่สะดวก
เนาะโอ้โห สุดยอดสุดยอด
คือตอนนี้เราก็ยังมีสองแถวนะครับแถวที่เป็นตู้กด Black Collection นะ
แต่ตู้กดตอนนี้ยังสามารถสแกนได้อยู่นะสแกนได้อยู่นะ
สแกนได้ พูดนะพูดนะ อ่า
คุณโต๊ะเนี่ยมันสีครอบครัวนะทุกคน
คุณบู พี่ยู
ได้เลยนะครับผมเนาะเพื่อความรวดเร็วนะครับเพื่อความรวดเร็วเนาะ
แล้วก็
ไปที่